4
ครับ
3 2
เก้
สวัสดีครับ
อยู่ไหนเอาน้องหวีดมาดิ
วันนี้ก็กิจกรรมฟุตบอลการกุศลนะครับ
เก้น้อง
ผมกระทิงดันดีนำทีมเพื่อนคนเพลง
นกหวีดนกหวีด
FC มานะครับ ซึ่งก็เป็นการกุศล ผ้าป่าโรงเรียน วัดโพนทองนะครับ
โพนสว่าง
วัดโพนสว่างนะครับอำเภอวังยางจังหวัด
ครับใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายกันเลยนะครับเดี๋ยวอีกสัก5 นาทีเราก็จะแข่งแล้วนะครับ
นครพนมนะครับของคุณอุเทนแสนสุริยวงศ์นะ วันนี้ก็ได้เพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนที่มองเห็นอยู่นะครับ รอบข้างนะครับของในสนาม
สนามแรกจะมีคุณเป๊กนะครับเป๊กผลิตสเปิร์มนะครับไม่ใช่เป๊กผลิตโชค
เป็นฟุตบอลนะครับ8ทีมนะครับ2 สนามนะครับวันเดียวจบ ซึ่งเราก็เล่นกีฬากันแล้วก็ทำกิจกรรมกันอย่างนี้เป็นประจำนะครับและวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง
กำลังจะลงไปเป่านะครับ อันนี้ฟรี license เลยนะครับคุณเป๊กเนี่ย
ซึ่งพวกเราก็จะส่งบุญไปให้กับพี่น้องชาวนครพนมนะครับ
ลูกบอล
หลายคนนะครับซึ่งมากิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็มาด้วยความสมัครสมานสมัครใจกันนะครับ เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพและได้บุญอีกต่างหากนะครับ ใครที่ว่างๆนะครับ มีกิจกรรมเช่นนี้ก็เชิญทีมผมไปได้นะครับ ในนามของทีมเพื่อนคนเพลง FC นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ